หลายคนออกมาบอกว่าการแชร์คลิปเก่าๆเป็นการปั่นยอดวิวทำให้ถูกปิดการมองเห็น การแชร์คลิปลงกลุ่มจะถูกปิดการมองเห็น วันนี้สร้างเงินในอากาศจะไม่ตอบนะคะว่ามันถูกหรือมันผิด และมันปิดการมองเห็นหรือไม่ แต่ถ้าใครรู้จักสร้างเงินในอากาศมานานๆแล้วเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าสร้างเงินในอากาศจะแชร์คลิปเก่าๆขึ้นมาทำเงินทุกๆวัน สร้างเงินในอากาศไม่เคยปล่อยให้คลิปของตัวเองตายสักคลิปหนึ่งค่ะ ไหนๆก็เสียเวลาทำแล้ว แชร์ออกมาให้โลกรู้ค่ะ สร้างเงินในอากาศจะแชร์คลิปของตัวเองอยู่เป็นประจำ สลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในทุกๆวันค่ะ สร้างเงินในอากาศแชร์คลิปเก่าทุกวันนะคะ แต่ไม่ได้แชร์ทีละเยอะๆนะ แชร์ให้เป็นธรรมชาติ แชร์ให้เหมือนมนุษย์ที่แชร์ อย่าแชร์ให้เหมือนสแปม อย่าแชร์รัวๆ อย่าแชร์ถี่ๆ การกระทำใดก็ตามที่ทำเยอะเกินไปซ้ำๆ เอ ไอ จะมองว่าเราเป็นสแปมค่ะ มองว่าเราเป็นบอท มองว่าเราไม่ใช่คน แล้วก็จะปิดการมองเห็นเรา ทำให้มันพอดีค่ะ ทำให้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เพจเราจะโตไปด้วยกันจ้า